อย่างที่อาจารย์บอกมาว่ามีหลายจุดที่เป็นข้อพิพาทอยู่ค่ะ มีคำถามทุกๆปีที่คนจะถามว่าสุดท้ายแล้วสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นไหมคะอย่างก่อนหน้านี้อาจารย์ก็บอกว่าความทรงจำเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2หรือว่าการก่อตั้ง UN เนี่ยเริ่มจางหายไปในความคิดของคนรุ่นใหม่แล้วค่ะอาจารย์
ครับ นี่คือข้อน่าเป็นห่วงเพราะว่า เราเคยเชื่อว่าสงครามโลกครั้งที่2จบไปจะไม่เกิดสงครามขนาดใหญ่ระดับโลกอีกแล้ว
อืม
นะครับเราก็หวุดหวิดนะครับเราล่ำๆเนี่ยจะเคย เกิดสงครามโลกครั้งที่3มามากกว่า1ครั้ง ซึ่งมันเรื่องมันเปราะบางมากนะคุณมินนี่
อืม
ถ้ามีผู้การเรือดำน้ำสักคนหนึ่ง ที่เป็นเรือน้ำนิวเคลียร์กดปุ่มยิงขึ้นมาเนี่ยจะข้างใดก็แล้วแต่ก็ยิงกันละ
อืม
สองข้าง ผู้นำบ้าๆสักคนหนึ่งกดปุ่มยิงนิวเคลียร์ ก็ยิงกันละประเทศที่มีนิวเคลียร์ จากเดิมเนี่ยอเมริกามีรัสเซียก็ต้องมีบ้างสิ ออปเพนไฮเมอร์เนี่ยเมื่อสร้างระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมาเนี่ย
อืม
รัสเซียก็ต้องมีสิครับไม่งั้นก็แพ้อเมริกา พอ อเมริการัสเซียมีจีนก็ต้องมีด้วย อังกฤษก็ต้องมีฝรั่งเศสก็ต้องมี อินเดียก็ต้องมีเพราะอินเดียมีปากีสถานก็ต้องมีเป็นคู่ขัดแย้งกัน
อืม
นึกออกไหมครับ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ แค่ประเทศเหล่านี้ประเทศหนึ่งประเทศใดยิงสักลูกหนึ่งขึ้นมา มันยังไงต่อนี่เรารอดช่วงสงครามเย็นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อนะ
ค่ะ
ว่า มันไม่ถลำลึกไปขนาดเกิดอย่างนั้นขึ้นมานะครับ แต่พอระเบียบโลกใหม่ มันจบไปแล้วเดิมเราคิดว่ามันคงจบไปแล้วเพราะ
อืม
ทุกคนก็ตกลงกันว่าจะลดอาวุธนิวเคลียร์ เราเชื่อมั่นสันติภาพจะเกิดแต่พอมัน หลัง 9/11 นะครับแล้วพอตอนนี้ทรัมป์ มีท่าทีแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับมันปั่นป่วนมาแล้ว
ค่ะ
มันปั่นป่วนหมดแต่ผมเห็นสัญญาณในทางบวกอยู่นะครับก็คือว่าEU เริ่มแข็งเมือง กับอเมริกานะครับเป็นสัญญาณที่ดี
อืม
ต้องดูต่อว่า EU นะครับเขาจะ balance กับรัสเซีย ยังไง เมื่อเขาแข็งข้อกับ อเมริกาเขาควรจะฟังเขาควรจะคุยกับปูติน นะครับแล้วก็จะเกิด เข้าสู่ยุคที่เรียกว่า ผมก็คิดไม่ออกว่าจะเป็นใครในขณะนี้นอกจาก EU นะครับเพราะ EU ดูจะมีเป็นประเทศที่จะมีเหตุมีผลนะครับมีการเมืองแบบหลายพรรค
มาคานอำนาจใช่ไหมคะ อืม
นะครับแล้วเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับที่มันจะคาน นะครับประเทศอเมริกาจีนรัสเซียนะครับแล้วผมคิดว่าโลกใบนี้ เรายังต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าจะลุกลามขนาดเป็นสงครามโลกครั้งที่3ไหมแต่ผมพูดอย่างนี้ว่า สงครามโลกครั้งที่2ในช่วงสงครามเย็นหลังจากนั้นสงครามเย็นเนี่ยนะครับเราก็รอดมาได้ คราวนี้ผมก็หวังว่านะ ว่าเราก็จะไม่ ถลำลึกไปขนาดเกิดสงครามโลกครั้งที่3ผมก็หวังว่านะ
โอเคค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ กลับมาประเทศไทยของเรานะครับ เราก็หวังว่ารัฐบาลใหม่หลังเลือกตั้งนะครับไม่ว่าพรรคใด
อืม
นะครับต้องอยู่บนจุดยืน ในแบบเนี้ย หนึ่งคือ เราต้อง balance นะครับถ้าหากว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ไม่ขนาดเลวร้ายนะครับเราก็จำเป็นต้องคบค้าสมาคม ต้อง balance พี่ใหญ่กับพี่ใหญ่ นะครับต้องคบกับ
อืม
EU ให้มากขึ้นด้วย เพื่อ balance อเมริกานะครับกับจีนเราก็ต้องคบ รัสเซียเนี่ยยังไงก็ต้องคุย นะครับเพราะว่าเราเป็นประเทศขนาดกลางจึงต้องคบกับพวกนี้แล้วก็รวมพลังกับประเทศขนาดกลางขนาดเล็กด้วยกัน ต้องส่งเสียงนะครับ อาเซียนเองเนี่ยก็ต้องเป็นเสียงหนึ่งที่ต้องช่วยทำไงให้เราแก้ปัญหาในอาเซียนเองด้วยแต่ว่าเราก็แก้ได้ยากเราก็แก้ได้น้อยเต็มที
ค่ะ
นะครับปัญหากัมพูชากับเราก็ดีหรือว่าปัญหาพม่าก็ดีเราก็แก้ได้น้อยก็ต้องมีบทบาทมากขึ้นแล้วก็ สุดท้ายแล้วนะครับรัฐบาลก็ต้อง วางตัวเอง คือประเทศไทยอย่างมีเกียรติภูมิในเวทีนานาชาติ เพราะประเทศไทยนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นที่จับตาดูแล้วคนก็อยาก มาคบค้ากับคนไทยมาก นะครับแล้วก็อยากที่จะมาเป็นคนไทย ก็มาก
อืม
นะครับผมว่าประเทศไทยมีเสน่ห์คนไทยมีเสน่ห์แล้วก็รัฐบาล ก็ต้องใช้จุดแข็งตรงนี้ครับแล้วผมว่าเรา มีอนาคตที่ดี นะครับมันเหมือนกับว่าโอ๊ย โลกนี้มันวุ่นวายนักมาเที่ยวไทยดีกว่า
<chuckles>
ใส่ชุดไทยถ่ายรูปพระปรางวัดอรุณดีกว่าอะไรเงี้ยนี่คือประเทศไทยอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
มันต้องเป็นที่สำหรับ เป็น sanctuary ของชาวโลกอ่ะเป็นอาหารของชาวโลกด้วยนะ
อืม
ผลิตอาหารอร่อยและปลอดภัยให้ชาวโลกและเป็น sanctuary ที่พักผ่อนที่พักฟื้นที่ retreat
<chuckles>
มาเจอคนไทยมีน้ำใจนี่ผมว่านี่คือ positioning ของประเทศไทยที่ควรจะเป็น
อืม
ครับ
โอเคค่ะอาจารย์ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ